ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมา แบบว่า บอกทุกคนนะว่ามันมีกิจกรรม เอ ดับเบิลยู หนึ่งเข้ามานะครับ เป็นของ Assassin's Creed นะ แต่ว่ามันมีขายอยู่ในกิจกรรมนี้นี่นะครับ เป็น เอ ดับเบิลยู นะ บวก damage สองเลยนะครับ แล้วก็เจาะเกราะหนึ่งนั้น แล้วก็มี skin Desert ด้วยทุกคน นี่ เป็นทองเลยนะ ผมไม่รู้นะว่ามันจะไปติดลมไหมหลังจากแลกโอเคแลกเลยละกัน คือโทเค็นนี้ผมได้ฟรีนะครับ มันได้มาจากกิจกรรมแบบที่นานแล้วอะ เป็นสองสามเดือนที่เฟกตอนเปิดตัวก็จะประมาณนี้เลยนะฮะ นี่ อย่างเท่เลยนะครับ แล้วก็ Desert นะ นี่ ถ้าเปิดตัวก็คล้ายๆกันเลยนะ นี่กดสวมใส่ไปเลยนะ มันจะมีให้สุ่มในนี่นะครับ เป็นตู้ Lucky Royale นะครับ ในตู้ Lucky Royale นะ มาตรงนี้ก็ได้นี่เห็นไหมมันมีหน้าเรากดเข้ามา ปึ๊บนี่มันจะขึ้นหน้านี้นะครับ สุ่มทีละหกร้อยเพชรนะนี่มันจะมีโทเค็นทับทิมสีแดงนะครับนี่กดสุ่มเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีโทเค็นทับทิมสีแดงนะซึ่งผมไม่ได้สุ่มเลยนะคือโทเค็นตัวนี้มันเคยมีมาในกิจกรรมสายฟรีนะครับ ที่แบบให้มันเล่นนานแล้วมันก็จะรับโทเค็นทับทิมตัวนี้มานะ ผมมีทั้งหมดอยู่สองโทเค็นนะไม่รู้ว่าจะแลกดีไหมผมก็แบบกลัวว่าเขาจะดึงคืนนะแต่ว่ามันก็มีโทเค็นมาให้แลกแล้ว นี่แบบ skin วิวผมก็ได้แลกไปเมื่อกี้นี้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวโทเค็นหนึ่งชุดนี้ผมมีแล้วนะครับ เพราะว่ามันเคยเอามาขายในร้านค้าครั้งหนึ่งนะ ผมหมดไปประมาณสองพันเพชรแต่ว่าเอามาแจกฟรีโอ้โห แต่ก็สร้างเลยเพราะว่า skin ดับเบิลยู ผมก็แลกมาฟรีนะ เพชรไม่น่าจะติดลบนะครับ แล้วก็จะพาทุกคนมาดูในส่วนของร้านค้าแห่งความมืดกันนะ อยู่ตรง นี้แหละแถวๆนี้แหละนี่ไงร้านค้าแห่งความมืดโอเค รับสิทธิพิเศษนะ มาดูกันว่าจะได้ส่วนลดกี่เปอร์เซ็นต์ ปึ๊บหยุด อ้าวได้แค่เจ็ดสิบเอ็ดเองเลย ทำไมวันนี้มันได้น้อยนะผมรู้สึกนะ ผมอยากได้แบบเป็นพวกกล่องสุ่ม skin ปืน เอ็ม พี ห้า เนี่ย เอ็ม พี ห้า ที่มันเป็นรูปดาวแล้วมันบวกอัตราการลั่นสองเนี่ยไม่มีบัตรเป็นซื้อด้วยนะแต่ว่ามันก็ค่อนข้างราคาสูงอยู่นะ โอ้มีบัตรปืนด้วยมีตั๋วปืนมีบัตรสองห้องด้วย ตัวสั่งบัตรสองห้องไม่ค่อยที่จะได้ใช้นะ อืมมีตั๋วปืนโอเค กิจกรรมนี้ก็ไม่น่าจะได้ซื้ออะไรแล้วล่ะทุกคน เออดูดิ ไม่มีอะไรน่าซื้อเลย กีนี้ร้านค้าแห่งความมืดก็ไม่มีสิ่งที่ผมต้องการนะครับ แต่ว่าผมเห็นว่ามันมีกิจกรรมเติมเงินกิจกรรมหนึ่งนะครับ อยู่ไหนนะ เดี๋ยวขอหาก่อนนะครับ กิจกรรมเติมเงินที่มันได้รับท่าทางน่ะ อ่านี่ไง เติมเงินรับท่าทางนี่นะครับ เป็นท่าของ Assassin นะนี่มันแบบประมาณก็ว่าเรากระโดดลงมาแล้วก็แบบมีใบไม้ออกมาเนี่ย แล้ววันนี้ผมจะมาสุ่ม skin ลูกซอง เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ ด้วย เป็นไง นี่เท่นะครับผมว่า โอ้โหอย่างเท่เลยทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปเติมเพชรก่อนแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาเจอกันมาตอนนี้ผมก็ได้เติมเพชรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราก็จะรับท่าทางมานะครับท่าทางเติมเพียงแค่สี่ร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับ นี่ได้รับเติมเงินสะสมด้วยนะครับ ทั้งหมดเพชรที่ผมได้ก็จะมี สามพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด เพชรนะครับกับ โบนัสที่เราเติมเงิน ส่วนท่าก็จะเอามาใส่แทนท่านี้แล้วกัน นี่นี่นี่เนี่ยโดด ตูม มีฝุ่นกับใบไม้ออกมานะครับ มาเดี๋ยวเราไปเริ่มสุ่มกันเลยทุกคน โอเคกดมาสองร้อยเจ็ดสิบเพชรเลยนะครับมาไม่ต้องเตือนนะนี่กดเพิ่มเสียงไปเลย มารอบแรกขอเหอะผมมีหินแบบเยอะแล้วนะ เอาไปสองห้อง พิมพ์เขียวออกหน่อย ผมว่าผมเกลือแน่ๆเลยไม่ต่ำกว่าสามพันเพชรแน่ๆเลยรอรู้ได้เอ้า ได้แล้วเหรอ โอเคเพิ่งจะได้แค่อันแรกนะครับคอยดูนะ ผมว่าอันที่สามมันได้ยากชัวร์ๆน่าจะเริ่มเกลือแล้วนี่ไงไหม อ้าวตัวสองครั้งเอานะ ขั้น ทอง อ้าวทองโอ้โหอะไรเนี่ยตัวขั้นทองโอ้ ไม่ได้เอามาทำอะไรเลยนะไม่ได้ทำประโยชน์สักเท่าไหร่ทุกคน พิมพ์ยุทธ โหตาล่า ขั้น เอาบัตรอะไรกันเนี่ยโอ้บัตรอีกแล้วเอ้ยทองอีกไม่ได้เอามาทำอะไรเลยนะไอ้พวกนี้เนี่ย ให้ทุกคนดูนะสำหรับใครที่ว่าคิดจะสุ่มก็มาจัดกันได้นะใครที่มีเพชรพอนะ ดูผมเป็นตัวอย่างเอาไว้ละกันนะว่ามันเกลือหรือว่าไม่เกลือนะครับนี่เลยไปสองห้อง ตาล่า คูปอง โก ทองโกหรือว่าทองทั้งสองอย่างนี้เลย โอ้ไม่ออกเลยนะพิมพ์เขียวนะนี่ไงลูกซองคือดีมากๆนะส่วนลูกซองอัพเวลของผมเนี่ยมัน reload ช้าเกินไปนะ มาหมุนต่อกันเลยเอ้าไม่ได้ เอ้า ออกหน่อยเอาบัสห้องอีกละ เฮ้ยอ้าว มันไส้เหรอ เอามีหกบาทแล้วใช่ไหม เฮ้ยเดี๋ยวบัตรห้องมันได้เยอะจังเนี่ยโอ้หกบาทแล้วทุกคนไม่ได้เอามาทำมาเลยนะบัตรห้องนะผมก็ไม่ค่อยจะได้ใช้นะ ออกหน่อยครับออกหน่อยเจียมเห็นบ้างโอ้ออกหน่อยปึ๊บ โอ้ไม่ออก โอ้ เออโอ้ โอ้ยไม่ได้อะไรเลย ทำไมมันไม่ได้อะไรเลยวะ ไม่มีกำลังใจเลยแต่ว่าความอยากได้มันก็มีมากนะเอ้าพิมพ์เขียวอันที่สองโอเคสวยอยู่ ปึ๊บออกอีกอันนี้ โอเคมาไม่ได้ เหลืออยู่ พันสามร้อย โอเคกดต่อก่อน ออกหน่อยอีกอันเดียวผมว่าอันนี้มันได้ยากมากๆเลยนะ เสื้อคอยดูเลยนี่ไหมดูบรรยากาศในการสุ่มไปแล้วครับ โอ้ไม่ได้ ทำไมมันออกยากจังวะ นี่ไงไม่ได้เลยนี่กระบอกสีแดงนะเมื่อกี้นี่ผมจะแลกนะเป้าหมายนะ แปดร้อยสิบเอ็ดเพชรไม่ออกออกออกเอ้าตัวอะไรอีกแล้วโอ้ขั้น อาหารสัตว์เลี้ยงโอ้โอ้ อะไรวะเนี่ย แล้วแบบของใน Free Fire เดี๋ยวนี้แบบมันเริ่มเกลือมากๆเลยนะสองไอ้พวกผม reload ช้าเกินไปไม่อยากจะใช้ละ ตาล่า อะไรนาฬิกาตัวจับนาฬิกาตัวจับอีกแล้ว บัตร ขั้นโอ้ เฮ้ยท้อมาก แต่ว่า สู้ต่อครับผม นี่เดี๋ยวโอเคถือปืนแล้วก็หมุนต่อเลย เหลือสองร้อย เหลือแค่สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะสุ่มอีกทีเดียวก็คือจบเลยออก โอ้ไม่ได้ทุกคนโอเคมาสุ่มครั้งสุดท้ายนะห้าครั้งสุดท้าย ได้ต้องได้แล้วต้องได้แล้วฟึบ ฟึบโอ้โอ้ไม่ได้ เอ้ยโอ้เกินเกินโอเคมาเมื่อกี้ก็รอบสุดท้ายแล้วนะครับสรุปว่าคือไม่ได้นะครับแล้วดูเพชรของผมนะเหลือหนึ่งเพชรนะ โหนี่โทเค็นไม่พอโอ้สามพันเพชรไม่ได้เฮียอะไรเลย โอ้แม่ง เสียอีกแล้วทุกคน ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวจะผมจะเติมเพิ่มนะทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้เติมมาเพิ่มอีกแล้วนี่ลูกซองนะเติมมาอีก หนึ่งพันเพชรนะครับผมโอ้โห มาจัดกันเลย หยุดหน่อยหยุดหน่อยโอ้นาฬิกาตัวจับเฮ้ยมีจะออกให้บ้างเลยเลยเอาไม่ได้เฮ้ย เอาเฮ้ยออกหน่อยโอ้ไม่ออกครับทุกคน สุ่มต่อกันเลย เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่สูตรก่อนนะโมนะโมนะโมเพียงโอเคมาเริ่มกันเลย สองร้อยเจ็ดสิบ ออกหน่อยนั่นแหละหยุดหยุดโอ้อาหารสัตว์เลี้ยง โอ้คูปองอะไรอ่ะโอ้โหขั้นเฮ้ยลาล่า โอ้โกอีกแล้วโอ้เมื่อกี้ก็ไม่ได้ครับมาเรากดตรงพิมพ์เขียวก่อนนะบางทีมันอาจจะได้นะแล้วมันก็จะดวงดีนะมีกดสุ่มมือเลยอีกห้าครั้ง ออกให้หน่อย ฟื้นดูไม่ได้ เฮ้ยตัว เฮ้ยหินเอามาทำอะไรเนี่ยโอ้โหโก โกอีกแล้ว หินแบงล่างเอามาทำไมมีแล้วเพชรเหลือสองร้อยสี่สิบสามเพชรสุ่มห้าครั้งไม่ได้แล้วสุ่มได้ทีละครั้งนะเนี่ย เฮ้ยเนี่ยโทเค็นไม่พอด้วยประเด็น พิมพ์เขียวไม่พอเนี่ยออกให้หน่อย หยุดหยุดนะโมนะโมนะโมโอ้โหไม่หยุดอีก หยุดหน่อยหยุดหน่อย หยุดหน่อยสุ่มได้แค่ทีละรอบแล้วนะ หยุดให้หน่อยครับ สงสารผมหน่อยเนี่ยโอ้โหอุดหนุน Free Fire มาแบบหลายๆกิจกรรมแล้วโอ้ไม่ได้ครับโอเคสุ่มครั้งสุดท้ายนะเฮ้ยมึงจะหยุดนะ นาฬิกาตัวจับอะไรโอ้กดข้ามก็ไม่ได้ โอเคมาเดี๋ยวผมจะเติมเพิ่มนะครับตัดไปในอีกวิดีโอหนึ่งที่ผมจะเติมเพิ่มกันนะทุกคน let's go มาครับทุกคนตอนนี้ผมได้เติมเพชรมาเพิ่มเป็นหนึ่งพันแปดร้อยสี่เพชรนะ นี่ถือซองอีโวไว้เลยนะเพื่อความศักดิ์สิทธิ์กันนะทุกคนนี่กดไปเลยสองร้อยเจ็ดสิบ เสียงมันดังเอ้าว่าจะแบบปิดเสียงนะมือมันเผลอไปหยุดมาซุมไมโอเคแล้วใหม่นะ ขอเหอะไม่ได้รอบนี้แม่งกูไม่เอาละจริงๆคือแบบโอ้หมดเยอะหมดเยอะเกิน คือคลิปนี้หมดเท่าไหร่ถ้าทุกคนสงสัยเนี่ย ใต้คอมเมนต์นะแค่นั้นพอใต้คอมเมนต์พอไปดูกันเอาเองเลยเนี่ยนี่ไงมีสีแดงนะ สีแดงคือดีมากอัตราการยิงสองความเร็ว reload หนึ่งนะ โอเคมากดเลยทีละห้าครั้ง ได้เหอะได้เหอะ ได้เหอะโอ้หยุดหน่อยหยุดหน่อย หยุดให้หน่อยครับโอ้โอ้ยโก ไม่ได้เลยทุกคน มาสุ่มต่อกันดีกว่านะอีกครั้งนี้ขอให้ได้เหอะได้ไหม เฮ้ยหยุดเอาหยุด หยุดหน่อย เฮ้ยได้แล้ว ในที่สุดได้แล้วทุกคนโอ้เย่โอ้สุดยอดเลยได้รับพิมพ์เขียวนะคือ แบบว่าจะว่ายังไงดีวะคือเติมไปหลายรอบแล้วนะมันเป็นครั้งแรกก็ไม่ได้ก็ตอนนี้ก็ได้แล้วอะทำไมหรอนี่คนแรกเลยสุดยอดไปเลย โอ้สุดยอดไปเลยแม่งโคตรจะดีใจเลยโอ้ล็อกทุกกิจกรรมกิจกรรมนี้ยิ่งหนัก นะตอนนี้ก็ได้แล้วนะฮะ นี่ ลูกซอง เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ อี โว อัตราการยิงสองนะความเร็ว reload หนึ่งลบแม่นยำมันตัวนี้มันลบ reload มันไม่ค่อยดีนะ นี่กดแสดงหน้าล็อบบี้ไปเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปลุยใน สี่ วี สี่ กันนะฮะเดี๋ยวไปแต่งตัวใหม่แป๊บมาครับทุกคนตอนนี้ก็ได้มาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่กดเพิ่มเสียงก่อนแล้วก็ซื้อ เอ็ม ห้าร้อย มาแล้วเลยนะ เดี๋ยวผมจะโซวิซานะ เอ็ม ห้าร้อย ดึงหัวนะเดี๋ยวไปอ้อมก่อน อยู่ในโหมด สี่ วี สี่ ธรรมดานะ ไม่รู้ว่ามันจะตึงไหมไม่ตึงก็เล่นไปตอนนี้ผมก็ อารมณ์ไม่ค่อยดีนะคือรู้สึกแย่นะ ก็ปานกลางเขาก็ไม่ปานกลางครับผมว่าแย่มากเพราะว่ามันหมดเยอะไปกิจกรรมเมื่อกี้มามีคนอยู่ข้างหน้าต้องจริงจังกับเกมและประมาณอยู่สามตัวด้วยนะ เอาลากไม่โดนโดนหน่อยโดนหน่อยนั้นนึงก็ยังดี ล้มหนึ่ง ล้มสอง ล้มสาม เมื่อกี้ไม่ได้ฟุกนะฮะแต่ว่าเป็นที่ฝีมือ โอ้โหสมมือซะด้วยเรามาเดี๋ยวขอซ้ำก่อน ซ้ำให้มันตายหมดนี่เก็บไปสาม โอเคเลยอีกตัวเดียวนะ นั่นน่าจะอยู่ตรงฐานนี่แหละ อึ๊บโอเคไม่มีมา โอเคเดี๋ยวรีวิวท่า assassin ก่อนนี่นะครับมันจะเป็นประมาณว่ากระโดดลงมาแล้วมันก็จะแบบมีใบไม้กระจายออกมานี่ก็มีฝุ่นด้วย ควันดำๆนะอ้าวเรียบร้อยโดนเพื่อนเรายิงหัวโดยไซส์ก๊อกสิบแปดไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่คะแนนตอนนี้ก็ทีมผมได้มาแล้วนะฮะหนึ่งต่อศูนย์นะนี่เราซื้อลูกซองได้แล้วนี่ขอกรอบไปจะมีคนซื้อให้ไหมนะ ถ้ามีก็ดีนะนี่ยืนมาก่อนแอคก่อนแอคก่อนเนี่ยแอคก่อนเลย ใครส่งคำจองคิวมาวะเนี่ย นี่นะครับความสวยงามของปืนตอนอยู่ในเกม ก็ประมาณนี้เลยนะ เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง สี่ Evo นะ ถ้าใครอยากได้ก็ สัก หกพัน เพชรเนี่ยไม่ใช่ก็ห้าพันเพชรนะผมน่าจะหมดประมาณ สี่พัน นี่แหละไม่งั้นก็ สามพัน ไปดูกันใต้คอมเมนต์นะฮะ มาเรามาดักตรงบ้านนี้ดีกว่า ไม่รู้ว่าจะมีคนไหม เอาเฮ้ยเดี๋ยวแล้วทำไมเพื่อนเราดันไปแบบนี้นะโอเค reload ไว้อยู่นะ เพื่อนเราดันไปแบบนี้ไม่ได้แล้วทุกคน จังหวะนี้มีคนเอายิงเอาล้มหนึ่งโคตรรัว โดนวิ่งมาอีกเอาโดนเพื่อนเราจัดการ โอเคเข้าเลยเข้าเลยอย่างนี้ต้องรีบเข้าเลยนะ ซ้ำก่อนซ้ำก่อน เดี๋ยวมาซุบกัน
Double kill.
นี่เก็บของมาด้วย ตัวสุดท้ายเอาไม่ได้ทำอะไร นี่โซก่อนโอ้สะบัดหน้าจอโซดีเซิร์ตไว้หนึ่งที นี่นะครับเดี๋ยว เรามาขอเข็มฉีดยาก่อนไม่รู้ว่าจะมีคนซื้อให้ไหมนะนี่เต้นท่าก่อน นี่แอคท่า assassin โอเคมีคนซื้อให้ด้วยโอเคซื้อไอวอลมาด้วย นี่นะครับท่า assassin นี่ไปแต่ละทางก็จะเป็นประมาณนี้นะ ให้ทุกคนดูนะว่าตอนมันกระโดดไปแต่ละทิศแต่ละทางมันจะเป็นรูปร่างยังไงนี่ ตูมลง โอเคมาซื้อเกาะ เอาเดี๋ยวทำไมซื้อไม่ติดนี่เกาะสามแล้วก็ระเบิดเห็ดพอไอวอลลูกเดียวนะ ผมจะดันไปกันเลยนะ ไม่รู้ข้างหน้าจะมีคนไหม มาดูกัน และมีคนวิ่งมาด้วย Desert เป็นไงเอาเฮ้ยไม่โดนหัวหนึ่ง เฮ้ยงาไปหัวสองหัวสองทุกคนเอาน่าจะหลุด หัวสามหน่อยหัวสามหน่อย
First
อะไรหน่อยฮึบฮึบโอ้โหไม่โดนเลย หัวสามโอเคหัวสามทุกคน อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งมันจะอยู่ข้างบนนะ ยิงได้ไหมโอเคเก็บสี่ เหนื่อยจัดเมื่อกี้นี้นึกว่าจะตายแล้วนะเหมือนกับเขาจะออกเกมนะเพราะว่าผมก็ไม่มีอารมณ์ที่จะไปลงแรงนะครับ เพราะว่าเพิ่งสุ่มของเกลือมายังไม่มีกำลังใจที่จะไปเล่นแรงนะตอนนี้ก็ดูผมยิงบอทไปก่อนแล้วกันนี่ ก่อนที่จะออกไปสู้ก็นั่งตั้งไอ้บอลไปก่อนนะซ้อมไปก่อน ฟื้นนั่งตั้งไปก่อนนี่ นั่งตั้งให้เพื่อนดูไปเลยนะ ตู้มยังไงตึงไหมเนี่ยตึงมาล่ะ อันนี้จริงก็ไม่ได้ตึงมากหรอกนะครับก็พอเล่นได้แหละ เฮ้ยทำไมมันจะปล่อยตัวโอเคปล่อยตัวละปล่อยตัวคือซามากเลย โอเควิ่งขึ้นไปกันเลย ผมแบบจะวิ่งไปตรงๆนะเพราะว่าเขาเน็ตหลุดนะไม่น่าจะมีคนแล้วนะ ไม่รู้ว่ายังจะมีอยู่ในตรงฐานเขา มีไหมโอเคไม่มีคนเลย เฮ้ยอยู่ไหนวะเป็นบอทอ้าวนี่ไง บอทนี่ยิงไปเลยล้มไปหนึ่ง ยิงอะไรน้องนอนบอทนอนบอทโอเคนี่ล้มโอ้โหอย่างรั้วอย่างรั้ว reload เร็ว reload เร็ว ล้มหมดล้มหมดไงยิงบอทด้วย ว้ายเขาออกเกมมาทุกคนเสียดายนะว่าผมก็มาเล่นตาแรกของมันเลยนะ ก็ยังไม่มีกำลังใจที่จะเล่นแรงนะครับก็ดูมันจะมีกำลังใจได้ยังไงเพราะว่าสุ่มซองก็เกลือมากนะ แต่ว่าเราก็ต้องเอา skin ไซส์มานี่ให้ดูจอยบอลกี่นัดโอ้จอยวอลห้านัดแตกนะ พอได้อยู่นะ จอยวอลห้านัดมาไม่เก็บละของไปตามหาอีกตัวสุดท้ายกันดีกว่านะว่ามันอยู่ไหนนะ ตามหาแป๊บนึง เอ้ยเดี๋ยวข้างหน้าเหมือนจะมี airdrop เป็นไงเอาได้ Barrett มาไม่มีกระสุนแล้วก็ได้ ice wall มีอีกสองลูก นี่โซตึงให้เพื่อนดูไปก่อน สร้างกับผมฟันจะจริงจังกับเกมได้แล้วนะ ไม่รู้จะจริงจังทำไมเพราะมันเหลือแค่คนเดียวเอง แต่ก็จะรีบปิดเกมให้เร็วที่สุดไหนโอเคไม่มีนะ ทีนี้ก็จะนานหน่อยนะครับเพราะว่าสุ่มลูกซองไปประมาณสิบนาทีกว่าใช้เวลาตัดอีกสามชั่วโมงเลยนะ โอ้โหคือใช้เวลานานมาก โอเคอีกตัวหนึ่งนะน่าจะแบบอยู่บนบ้านนะกดล่างจำแรงไปเลยขึ้นซาร์ดเลย จ้าเอมาห้องนี้ไม่มีอ่าน่าจะอยู่นี่ เอาตรงนี้ก็ไม่มีแล้วอยู่ไหนวะ น่าจะอยู่หลังคานะ โอเคไม่เห็นอีก เอาเฮ้ยตกอีโก อยู่ไหนวะผมว่ามันต้องอยู่ข้างล่างแน่เลยมันต้องอ้อมไปข้างล่างแน่ๆเลย นั่นไงไหมเพื่อนเรายิงลงไปข้างล่างเนี่ยมันอยู่ข้างล่างเนี่ยนะ โอ้มันจะลงไปทำไมวะ ไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวค่อยเอาสูตรระเบิดลงไปก่อน ระเบิดบักลงไปนี่ฮาเลยนะเขาจะหาว่าเราโปรแต่ว่ามันไม่บักนะครับ ก็ลองโยนดูนะบางทีมันอาจจะบักลงไปมา กี้ออกวงทำให้เลือดลดนะมานี่ยิงเล่นเลยเพราะกระสุนไม่น่าจะเอาไปยิงใครละ มาแล้วตอนนี้วงก็เริ่มบีบแล้วเขาไม่น่าจะรอดนะเพราะว่าทีมผมมีถึงสี่คนนะ ผมจะเริ่มปั๊มยาแล้วนะ ต้องรอดดิต้องรอด นี่ไงเพื่อนเรามี skill ดีเจโลกด้วยรอดอยู่แล้วอ้าวเรียบร้อยเสียชีวิต ก็คลิปนี้การรีวิวลูกซองอีโวก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ส่วนใครที่ อยากให้กำลังใจผมนะช่วย กดแชร์คลิปนี้หน่อยเพราะว่าเสียตังค์อีกแล้วนะใครอยากจะสุ่มก็ ต้องมีเพชรเยอะๆ